คะ
อันนี้กรอบๆ กรุบๆ มากค่ะ
คำใหญ่เลยจ้า สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า ในช่องกินกับแพท มื้อนี้ได้เมนูแซ่บๆ พามากินตำซั่วหนวดหมึกกระดองเนาะพี่น้องจ้า ใส่ปูดองกินกับแพทเด้อจ้า ผู้ใดสนใจสั่งได้เด้อจ้า ทักเพจเลย มาพี่น้อง แซ่บนำกัน
มาค่ะพี่น้องค่ะ มาหยุมเส้นนำกันมา
กินเลยค่ะ
ผักเกษตรแม่นวลไปเก็บอยู่ข้างฮั้ว <laughs> หลังบ้านจ้าพี่น้องค่ะ งามงาม
หยุมปูก่อน
หยุมเส้น
เบิ่งแหน่พี่น้อง มันๆ เลยค่ะ
เอาเข้ามาจ้ำแหน่น้องแพท
ลืมเขาอีกแล้ว
มาค่ะพี่น้องค่ะ
เบิ่งนะพี่น้อง สั่งได้นะคะ
ลวกหมึกกระดอง
แซ่บ
แม่นวล
วุ้นเส้น
บ่กล้าลวกแล้วจ้ะ แม่นวลบ่รู้สูตร ย้านบ่ได้กรุบๆ มื้อเดียว อันนี้กรอบๆ กรุบๆ มากค่ะ ลวกผักกันจอง มาเลยค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บๆ นำแม่นวลน้องแพทคือเก่าจ้ะ พี่น้องทางฝั่งไทย ฝั่งลาว ทางต่างประเทศ คิดถึงเช่นเดิมนะคะ
หลายมื้อแล้วที่บ่ทัน บ่ได้กินอะ
อยู่จังหวัดใดก็เม้นมาคุยกัน
คำใหญ่เลยจ้า
เอา ผักหยังเนี่ย
ซื้อมาจาก
เกิดมาบ่เคยกินนะคะ แมคโคร แต่ว่าพี่น้องค่ะ
บ่รู้จักว่าผักหยัง แต่ว่าฮู้แต่ว่าสลัด
เพิ่นก็สิมีชื่อบอกอยู่เด้ เจ้าบ่ลืมอ่านแม่นบ่ ลอง
บ่ได้อ่าน เขาเจ้าเอามาขายก็คือสิกินได้
ผักหยังเนาะค่ะพี่น้องค่ะ คือใบพลูเนาะ
สลัดอะไรนี่แหละ
เหรอ
จำชื่อไม่ได้
ลองดูค่ะ กินอิ่มแล้วจั่งไปเข้าเบิ่งในยูทูบเด้อ ว่าเป็นผักหยัง เอาพี่น้องรู้จักก็เม้นมาบอกก่อนก็ได้จ้ะพี่น้องค่ะ ครั้งแรก ครั้งแรกในชีวิตอีหลีจ้ะ เพิ่งจะเคยกิน
บ่เคยเห็นพร้อม เป็นไง กินกับตำบักหุ่งได้บ่
ได้
ได้ แซ่บ แซ่บเยอะมาก
รสชาติบ่ค่อยมี แต่กรอบ
อ๋อ
กรอบ
เดี๋ยวสิลอง
กรอบแล้วก็มัน แต่ไม่มีรสขม ไม่มีรสหวาน ไม่มี
ไม่มีรสอะไรเลย
ใช่ แต่กรอบดีนะน้องแพท กรอบดี กรอบกรอบมันๆ จ้ะ แค่นี้แหละ ไม่มีกลิ่นหืนด้วยนะ กลิ่นอะไรก็ไม่ออก <laughs> กลิ่นเฉยๆ <laughs> แซ่บอยู่เด้ล่ะ มันกรอบดี
เนาะ ลองกัน
ลอง แซ่บ
ผ่านมาติ
ผ่าน คันไข่ก็ผักอันนั่นอยู่เด้ พี่น้องเขาบอกว่าผักกาดยานนะ <laughs> อันนั้นมันแรงโพดวะแม่ มันกินแรง
แซ่บ
ผักกาดหญ้าแม่จ้าพี่น้องคะ มันคือแมงแคงโพด
ไม่มีรสชาติแต่กรอบ
แซ่บอยู่ แซ่บอยู่นะ ได้เลย จ้าพี่น้องค่ะ โอเคอยู่ กรอบๆ มันๆ ที่พี่น้องเม้นมาบอกว่าผักกาดหญ้าไหม เขานึกว่าใบมะกรูด ใบอันหยังก็ ใบผักกรูด มันไม่ใช่ ผักกาดหญ้าจะออกกลิ่นคิวๆ เนาะน้องแพท
คือมันแข็ง
แซ่บ
สลัดนี่ก็แซ่บ กรอบ
กระเจี๊ยบจ้ะ ช่วงนี้ฝนตก มีนำไฮ่นำนา มีปูบ่น้อจ้ะ ซุมื้อนี้ได้ดับไปเบิดแล้วเนาะ น้องแพทเนาะ หอยปูคือสิบ่มีดอกเนาะ
มีอยู่แต่สิมีหน่อยละมั้ง มันเคยมี
ตะกี้บ่อึดบ่อยาก งามๆ จ้ะ หนวดหมึกกระดองอร่อยจ้ะ มันกรอบ กรอบกรุบกรุบ
ปูยักษ์
ลืมว่าน้องแพทจ่งไว้ถ่ายอยู่ มันจ้ะพี่น้องคะ จกกินมัน นัวมาก อร่อย ไม่เค็มนะคะพี่น้องคะ นัวพอดีกิน ไม่เค็มปี๋ หวานนิดๆ โอ้ เป็นตามันแท้น้องแพท
ตัวน้อยๆ ก็มีมัน มันในกระดอง เหลือแต่ตอน
หอมแขก มาเด้อจ้าพี่น้องจ้า แซ่บๆ นำน้องแพท นำแม่นวลคือเก่าจ้ะ แซ่บอีหลี ตำๆ นี่
หนวดหมึกอันนี้เอาไปผัดเผ็ดก็แซ่บ
แซ่บ หนวดหมึกกระดอง ผักกรอบๆ นะคะ ผักกรอบมาก หนวดหมึกไหม งามๆ
ข้าวปุ้นเบิดก่อนหมู่อีกละ
สายเส้นเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ เบิดก่อนหมู่ตลอด สายเส้นเอา มันหน่อยแล้วก็เกี่ยวบ่อยู่ อ้าว ฮะ
แก
พี่น้องค่ะ แก อันนี้ก็ดีอยู่เด้อจ้ะ กินดุๆ ทำให้ระบาย มาให้เสร็จ เกษตรบ้านฮะ หอมหอม แซ่บ เอ้า เหลือหน่วยเดียวจ้ะ ขอผักอันนี้กรอบๆ สองหน่วยพอดีค่ะ คนละหน่วย หอมแขกเนาะค่ะ แซ่บ
เอาละค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ก็อิ่มแล้วนะจ๊ะ ถ้ากินมูมามกินบ่สุภาพต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ